สวัสดีครับผมมื้อนี้กะ บ่มีหยังนะครับผู้ผู้เฒ่าอยากกิน หมูกระทะนะครับให้เงินนิวมา เราจะไปซื้อหมูกระทะอยู่ตลาดกันนะครับ ไป ไปกับน้องลิลินน้องนินิวนินิว จ้าจ้าก่อนเลย จ้า
จ้า
น้องลิลินจ้ากันเลยลูก
จ้าดิจ้า
จ้า แม่จ้าก่อน
จ้า
จ้าไป
ไปกัน
เดี๋ยวเราขี่ไปกัน ไป
ร้อยหนึ่งเติมได้แค่นั้นแหละเปิดแค่นั้นแหละไม่ต้องเอาลง เดี๋ยวแม่เดินไปดูนะ หมูกระทะ หมูกระทะ ใครจะกินหมูกระทะ ไหนบอกสิ ร้อยเก้าเก้านะคะ ดูหน่อยโอ้ยยังไม่ได้เอาขึ้นเลย
จ้า อันไหนก็
ยังไม่ได้เอาขึ้นเลย หมูกระทะ
แซลมอน โอ้หมูกระทะ <laughs> เดี๋ยวเอาครัวไปหมูกระทะออก
อ๋อตอนนี้ขายแต่แซลมอนเหรอคะ
โอ้เด็กค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
กัน
<laughs> โอเค
สรุป
ไม่มี
ไม่มีหมูกระทะ
อืมขายแต่แซลมอน
ต้องไปซื้อร้านไหน
อืม
ที่ร้านไหน
ร้านเดิมไหม
ร้านเดิม
จะจะ
โอเคเลย
A few moments later.
จอดฝั่งโน้นก็ได้
เป็นนก นกกี่บ้า
หมูกระทะชัชยาโภ
คนหลายครับพี่น้อง บรรยากาศร้าน หมูกระทะ
โน่น
สองร้อยสิบเก้าซื้อกลับ อันนี้อีหยังเนี่ย
ไหน หมูหมัก หน้าแข็ง หมูหมักเอานี่ไหม
ผักเจ้ากับจิมี่ จอกน้ำจิ้ม งบเท่าไหร่
สามร้อย
<laughs>
กินไม่หมดนะกินไม่หมดนะ
จากมือเลย <laughs> คนหลายครับ มา ตอนนี้ ประมาณหกโมง บรรยากาศดีครับแต่ไฟเขายังไม่ทันได้เปิด <laughs> เข้าไปหาน้องไหม ไหนเด้งดึงดิเด้งดึงดิเออเออเออคุณยังยังเด้งดึงเลยเออ
ยังไม่มาบางมาเขาก็มายัง
ตามีทานบ่
เท่าไหร่คะ ถุงเดียวค่ะ เอาถุงละยี่สิบ ถุงละยี่สิบเอาหนึ่งถุงค่ะ อืมฐานด้วยนะคะอย่าลืม
อ่า
แปดสิบบาท
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบพอดี
ตายสิ สอง อ่า
เร็วๆลุกขึ้น รู้ไหมคุยอยู่กับใครเนี่ย
คุยอยู่กับใคร
คนดังนะครับ
คนดังอะไร
ก็คนดัง
<laughs>
แม่งไม่
อ๋อดังไฟ
แม่งไม่รู้จักคนดัง
<laughs> คนดังไฟ <laughs>
โอ้ย
เก
ใส่ใจจังเฮ้ย
ิน เอาติดตามทุกสถานการณ์บอกดิบอกพ่อดิ
กินหมูกระทะกี่วันแล้วเนี่ย
เบื่อเพราะอะไรดังไฟ <coughs> มลภาวะเป็นพิษ กินจนหน้าอ้วนหมดแล้วค่ะ <laughs> ไม่กินก็อ้วนค่ะ ไออ่อนไออ่อนใส่
มาเฮาก็ตั้งกระทะแล้วครับผม หมูกะเท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบแปดบาท
สามร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับทั้งเบิดเป็นหมูสไลด์
สามชั้น
หมูสามชั้นสไลด์แล้วก็เป็นพวก
ปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับ
ผัดลี
นี่นะ เด็กน้อยเรากินอะไร
ปลาดอลลี่ค่ะ
ปลาดอลลี่
ของเด็ก
บรรยากาศยามแลงนะครับ คือต้องเราอยากกิน ไอ้คนนั้นทำอะไรเฮ้ย
เยอะ
เอ้ยไปเล่นยาปู่นั่นน่ะ ก็เอาขึ้นครับ
โอ้ยลืมผัก ผักใส่ก่อนนะคะ
บรรยากาศหมูกระทะยามเย็น เออคนนั้น อย่ามาจับนะอย่าจับนะร้อนนะ อืมร้อนใส่หัวร้อน
เป่าเป่า
เป่าเป่า
ร้อน
ฟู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 
เป่า
มันร้อนเด้อ
ช่วยกันเป่า
เออ มันร้อนช่วยกันเป่า
เป่าเป่า
เออเออ เออ
เป่าเข้า
เย็นละจะเย็นละจะเย็น ซูซิมเปิดหัวก่อน กับผักสลัด แต่ น้ำจิ้ม
นิน
โอ้ก็อิ่มนะครับพี่น้องอิ่มไหม
อิ่มค่ะ
อิ่มขอบคุณปู่เลย
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ก็
อร่อยมาก
อิ่มแล้วครับพี่น้องก็อีพีนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ ทายๆไปนะครับผมก็ฝาก ให้กำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เฮาสิมาเฮ็ดหยัง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่วินบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย